สวัสดี
สวัสดีค่ะ เจอกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ เหมียวค่ะ
นัตตี้ค่ะ
ถ้าเห็นหน้าพวกเราสองคนแปลว่าวันนี้เราจะมีคอนโด rare ๆให้เพื่อนๆดูกันอีกแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะพี่แนท
เราอยู่ที่ Regent Home เจ็ด บางนาสรรพวุธจ้า
อ่าแล้วเพื่อนๆเห็นอะไรปะเอามาทำไมเนี่ยพี่แนท
อ่า เขาบอกว่าที่เนี่ยมีห้องแบบพร้อมอยู่แบบยกกระเป๋าย้ายเข้ามาอยู่ได้เลย
พี่แนทคะจริงเหรอ
จริง ก็เลยเนี่ยเตรียมกระเป๋านี่เตรียมย้ายเข้ามาอยู่แล้ว
โอเคเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะให้ครบเหมือนที่พี่นัทบอกจริงหรือเปล่า มันมีอยู่จริงไหมอะคอนโดที่แบบให้ครบให้เยอะแล้วก็เอากระเป๋ามาใบเดียวก็อยู่ได้เลย
เนี่ยเสื้อผ้าอยู่นี่หมดแล้ว
เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูกันไปไป
โอ้โหแก
เฮ้ย ให้ครบจบในที่เดียวจริงๆว่ะ
คือกระเป๋าใบเดียวก็พร้อมเข้าไปอยู่ได้แล้วอะ
ใช่ สวยมากเลยอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูห้องกันดีกว่าว่าที่เนี่ยเขาให้ครบจบยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนแรกกันก่อนนะจ๊ะ เป็นโซนพักผ่อนน่ารักน่ารักนะจ๊ะ ไปดูกัน
แบบ
ไปไปไป
โอ้โหโซนนี้โซนแรกก็ว้าวแล้วอะ
จริงเขาแบบให้ครบแล้วก็แต่งให้สวยด้วย
อืม
เป็นสไตล์แลคอนโดเลยนะเพื่อนๆบอกว่าตรงผนังเนี่ยเขาก็คือกรุผนังให้ติดไฟดาวไลท์แล้วก็มีกรอบรูปกรอบทองสวยๆแบบนี้ทำให้แบบห้องเนี้ยมันดูแบบเรียบหรูดูแพงมากเลย ด้วยความที่ห้องมันกว้างมันโล่งแบบแล้วก็เพดานสูงมากเนี่ยเรารู้สึกว่าพอเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยเราโล่งมากเลยเราขอแบบนั่งดื่มด่ำบรรยากาศตรงโซนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะให้พี่แนทเนี่ยแนะนำให้เพื่อนฟังว่าที่เนี่ยเขาให้อะไรบ้างสำหรับโซนแรกโซนพักผ่อนนะจ๊ะ
โซนพักผ่อนโซนนี้ก็คือมาพร้อมๆกับโซฟานุ่มๆที่พี่เหมียวนั่งอยู่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีพรมนุ่มๆตรงนี้ก็คือเพื่อนๆสามารถเลือกนั่งได้เลยว่าแบบว่าเราจะ relax โซนไหนของ living room ห้องนี้ มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ที่แบบว่าเราอ่ะดีไซน์ออกมาให้มันเหมาะสมกันพอดี พอเหมาะกันพอดีกับทีวีโอเคเอาใหม่
ใช่ ชอบความอีกอันนึงนะเพื่อนๆว่าเขาอะยังแบบว่าใส่ใจแม้กระทั่งพรมอะค่ะเขาก็เลือกพรมที่มันสีเดียวกับแบบกรอบรูปที่เขาตกแต่งมาให้ทำให้ห้องมันแบบดูละมุนมากเวลานั่งรู้สึกแบบมันสบายๆอะสามารถนั่งทำอะไรก็ได้ตรงนี้ทำงานพักผ่อนดูทีวีกับครอบครัวก็ได้ แล้วเขาก็ให้เครื่องใช้ไฟฟ้าครบเลย นี่ขนาดโซนแรกยังเยอะขนาดนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปดีกว่าว่าจะแบบให้ครบเยอะกันขนาดไหนนี่พี่แนทก่อนที่เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูที่โซนห้องนอนเราอยากแวะมุมนี้ค่ะ เขาจัดให้เป็นโต๊ะทานข้าวน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ จะทานข้าวก็ได้หรือว่าจะจิบชากาแฟก็ได้ แล้วที่สำคัญนะคะ ใครที่ work from home เนี่ยตรงนี้เราสามารถ adapt เป็นโต๊ะทำงานของเราได้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ไปไปตามเรามานะ นี่สำหรับโซนห้องนอนนะคะ ที่นี่เขาแบบดีไซน์เก๋มากเลยเขาทำกระจกกั้นแบบนี้ให้นะคะ พิเศษกว่านั้นไงรู้ป่ะเดี๋ยวเราทำให้ดู นี่ เขาใส่ใจฟังก์ชันมากเลยนะคะ เพราะว่ากระจกที่เนี่ยเขาสามารถที่จะเปิดได้สองทิศทางนะคะ อย่างนี้ทำให้เราสามารถที่จะเชื่อมห้องระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่นเนี่ยให้ไปด้วยกันได้ ที่สำคัญนะคะ สไตล์การแต่งห้องเนี่ยเขาเนี่ยทำให้โทนห้องนั่งเล่นกับห้องนอนเนี่ยค่ะ เป็น mood เดียวกันทั้งห้องเลย พิเศษสุดๆสำหรับอันนี้ถ้าเพื่อนๆเห็น และติดตามพวกเราชาวแลคอนโดนะคะ อันนี้เป็นดีไซน์ใหม่ของเรานะคะ เราเน้นเป็นใช้ดีไซน์ความโค้งนะคะทำให้ห้องนี้มันดูละมุนมากขึ้น มาพร้อมกับเตียงห้าฟุตแบบนี้นะคะ พร้อมกับเตียงนุ่มๆให้เพื่อนนอนนะจ๊ะ ใครที่สามารถพักผ่อนตรงนี้ก็สามารถที่จะ take view ข้างนอกได้เลยทำให้เวลาเราพักผ่อนเนี่ยค่ะ จะมีความสุขอยู่ในห้องได้ ถ้ามาที่ตรงนี้นะคะ พื้นที่ space ตรงนี้นะคะ เขาจัดไว้ให้เราสามารถดีไซน์เป็น ตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะ อันนี้สามารถปรับฟังก์ชันการใช้งานแบบที่เพื่อนๆชอบได้เลยจ้ะ
และสำหรับใครที่ชอบทำอาหารนะคะ ที่นี่พิเศษก็คือ ที่นี่ห้องครัวเป็นห้องครัวแยกนะคะ คือกั้นแบบนี้เลย ดังนั้นเนี่ยเวลาเราทำอาหารเนี่ยกลิ่นเนี่ยจะไม่เข้าห้องแน่นอนนะคะ และที่สำคัญก็คือตรงนี้นะคะก็มีจุดระบายอากาศนะคะ เพื่อนๆก็คือสามารถทำอาหารไปแล้วก็เปิดหน้าต่างไปนะคะ ไม่ให้กลิ่นเข้าห้องเรานั่นเองนะคะ ซึ่งครัวเนี่ยเราบิ้วนะคะเป็นปูนนะจ๊ะแล้วก็ topper ด้วยกระเบื้องนะคะ ตรงนี้ก็คือจะแข็งแรงคงทนแล้วก็ทำความสะอาดค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถติด hood ตรงนี้เพิ่มได้เป็นจุดระบายกลิ่นดูดกลิ่นก็ได้นะคะ และที่สำคัญก็คือพื้นครัวเนี่ยเราปูให้ใหม่เป็นลายหินอ่อนนะจ๊ะ ตรงนี้เป็นแกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดน้ำมันลงพื้นเนี่ยก็คือสามารถถูทำความสะอาดได้ง่ายเหมือนกันนะคะ มาดูตรงระเบียงกันบ้างค่ะ และเมื่อมาดูตรงโซนระเบียงของห้องนี้นะคะ จุดที่น่าสนใจของห้องนี้ก็คือระเบียงนะคะ เราทำกระจกกั้นแบบนี้ให้นะคะ ข้อดีก็คือหนึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติดเครื่องซักผ้านะคะ ก็คือฝนน่ะไม่สาดเข้ามาแน่นอนนะคะ อันที่สองก็คือมันสามารถกันเสียงจากภายนอกเข้าห้องเราได้ด้วยนะคะ และระเบียงเนี่ยค่ะกว้างเพียงพอที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถปลูกต้นไม้ทำสวนหย่อมเล็กๆตรงนี้ได้เลยค่ะ มาดูโซนต่อไปกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง มาดูโซนที่ทุกคนต้องใช้กันทุกวันนะคะ คือโซนห้องน้ำนั่นเอง คือห้องน้ำของที่เนี่ยกว้างเพียงพอแล้วก็ได้จัดสัดส่วนได้ลงตัวมากเลยนะ มีกั้นส่วนแห้งส่วนเปียกนะคะ เราก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะอาบน้ำพักรีแลกซ์ทำธุระส่วนตัวได้อย่างสบายๆเลย เป็นยังไงบ้างคะทุกคนหลังจากชมห้องนี้ทุกซอกทุกมุมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าสามารถยกกระเป๋าย้ายเข้ามาอยู่ได้จริงๆเลยนะคะที่นี่อ่า
ใช่ สิ่งที่เหมียวชอบห้องนี้นะพี่แนทบอกว่าเขาให้ครบแล้วก็จบที่เดียวเลยไม่ต้องเอาอะไรมามากมายที่สำคัญนะว่าเขาก็ตกแต่งแบบเรียบหรูดูแพงมากสมกับเป็นแลคอนโดจริงๆ ที่นี่นะคะจะบอกว่าใครๆก็เป็นเจ้าของได้นะคะ
ใช่
คนที่เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ เพียงแค่คุณมีเงินเดือนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เป็นเจ้าของห้องนี้ได้สบายๆเลยนะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพัน เอง
ถูกมาก
ใช่ แล้วก็เจ้าของกิจการนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้เช่นกัน ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อพวกเราได้นะคะ ชาวแลคอนโด พวกเรายินดีบริการเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มีทีมงานดูแลเรื่องสินเชื่อให้ทุกขั้นตอนเลยนะจ๊ะ เห็นไหมแล้วบอกว่าเรามีห้อง rare คอนโดแบบนี้ rare rare เลิศๆให้เพื่อนๆดูทุกอย่างเลยนะจ๊ะ ฝากติดตามคลิปพวกเราด้วยนะคะ กด subscribe ปิ้ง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 กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องต่อไปว่าจะสวยเลิศเชิดสวยเหมือนพวกเรายังไง
สวยมาก โอเค
วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ
บ๊ายบาย